สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวการเชื่อมฟิต ด้วยการใช้ลวดอลูมิเนียม 2 แบบนะครับ นี่ผมได้ทำการเจาะรูฟิตไว้ละ ลวดแบบแรกก็คือลวดแบบที่เราใช้ฟัก ลวดแบบเดิมนะครับที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปครับ เราจะต้องใช้คู่กับฟักอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือผมสั่งมาจากจีนตัวนี้นะครับ มันเป็น ลวดที่เขามีฟักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมา 3 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ในไทยมีขายแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขั้นแรกผมจะต้องทำการ ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดโดยการเผาสีทิ้งนะครับ ช่องฟิตนี่มันจะเป็นฟิตรุ่นเก่านะครับ มันจะหนาหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาเราทำงานจริงๆฟิตรุ่นใหม่นี่มันจะไม่หนาขนาดนี้นะครับ มันจะบางมากนะครับ เวลาเชื่อมเราต้องใช้ไฟที่อ่อนมากนะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมเผาสีมันก่อนนะครับ ก็ ไฟอ่อนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าไฟแรงจริงๆมันก็จะทะลุเหมือนกันนะครับ อลูมิเนียมมันก็จะละลายแล้วก็ทะลุได้นะครับ เดี๋ยวทำการปรับไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็ เผาสีแล้วก็เช็ดสีออกนะครับ การเช็ดสีก็จะใช้ผ้าชุบน้ำเปียกๆเนี่ยแหละครับ เช็ดออกนะครับ นี่ผมต้องออกตัวก่อนเลยว่าผม ไม่ได้ชำนาญในการเชื่อม ฟิตขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าแค่พอซ่อมได้นะครับ เชื่อมไม่ทะลุนะครับ ส่วนความสวยงามนี่ก็อาจจะ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ว่าความทนทานนี่ทนทานแน่นอนนะครับ เอาง่ายๆว่าไม่รั่วไม่ตันว่างั้นเถอะครับ หัวแก๊สก็ปรับไฟยากนิดนึงนะครับสำหรับของผมเพราะว่ามันทิ้งไว้นานมันเป็นสนิมนะครับ เป็นสนิมพวกสนิมมันก็จะ ไปอุดพวกรูนะครับ เมื่อกี้ก็ใช้แปรงทองเหลืองทำความสะอาดไปแล้วครับแต่ก็ยังมีนี่อยู่ ยังมีสนิมติดอยู่นะครับ นี่ผมได้ทำการเผา ให้มันร้อนแล้วก็ทำการเช็ดสีออกนะครับ ซึ่งงานจริงก็จะต้องทำประมาณนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้งานทดลองนี่มันจะง่ายเพราะว่าเราถอดฟิตออกมาข้างนอกได้ใช่ไหมครับ แต่ว่างานจริงนี่มันจะไม่ง่ายอย่างนี้นะครับ แต่ในการเชื่อมซ้อมมือนะครับ ผมก็จะทำการทดลองข้างนอกก่อนอย่างนี้นะครับ สำหรับช่างมือใหม่ก็ลอง เชื่อมข้างนอกซื้อฟิตเสียมาลองนะครับ จะได้ทำการซ้อมมือเวลาไปเชื่อมงานจริงจะได้ไม่ทะลุนะครับ เพราะว่าผมก็ลองทะลุไปหลายรูแล้วนะครับ กว่าจะเชื่อมให้มันไม่ทะลุได้นะครับ อันนี้มันเป็นลวด ธรรมดานะครับ ขนาดไซส์นี่มันจะใหญ่นิดนึงนะ ลวดอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ จริงๆมันจะมีลวดตัวเล็กซึ่ง จะละลายง่ายกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันตัวใหญ่มันก็จะ ละลายค่อนข้างยากนะครับ นี่พอดีผมให้ความร้อนมัน ไม่พอดีนะครับ ก็เลยต้อง ให้ความร้อนไปเรื่อยๆจนมันละลายให้เข้ากันนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเชื่อมติดอยู่แต่ไม่สวยงามนะครับ เวลาใส่ฟักเราก็ต้องให้ความร้อนมันก่อนแล้วก็ไปจุ่มฟักลักษณะอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ รุ่นเก่านะครับ การเชื่อมแบบอลูมิเนียมแบบรุ่นเก่านะครับ แต่เดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวเราลองดูอีกที เดี๋ยวลองตัวเก่าสัก2รูนะครับ นี่ก็ห่างหายจากการเชื่อมไปนานก็เลย แบบนี้ครับ อันนี้คือลักษณะของการให้ความร้อน ยังไม่ได้ที่นะครับ หมายถึงว่าความร้อนของตัวพื้นงานนะครับ คือตัวช่องฟิตเนี่ยยังร้อนไม่ได้ที่ แล้วก็เอา ตัวลวดทิ่มลงไปนะครับ มันก็ ลวดละลาย แต่ว่าตัวช่องฟิตไม่ละลายนะครับ มันก็เลยจะเป็นก้อน ก็เลยต้องให้ความร้อนมันใหม่ทั้งหมด ให้มันละลายเข้าหากันนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดกันนะครับ อันนี้ผมลอง ที่ซื้อมาจากจีนนะครับ ลวดเชื่อมแบบใหม่ที่มันมีฟักข้างในครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะละลายเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ จุดหลอมเหลวมันจะต่ำกว่าลวดอลูมิเนียมที่เราใช้กันอยู่เมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าชิ้นงานยังไม่ละลายเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ชิ้นงานคือช่องฟิตยังไม่ละลายเหมือนเดิม แต่ลวดพอจิ้มลงไปแล้วละลายก็กลายเป็นจุดนะครับ แบบนี้มันจะติดไม่ค่อยสนิทนะครับ ติดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะวนมาเชื่อมอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ละลายเร็วเกินทะลุเข้าไปในรูเลยเห็นไหมครับ ละลายคือลวดละลายนะครับ แต่ว่าตัวชิ้นงานยังไม่ละลายเลยนะครับ ยังไม่ร้อนได้ที่เลยนะครับ เดี๋ยวขอดูผลงานนิดนึงนะครับ ก็จะสังเกตว่า นี่ครับ ตัวอลูมิเนียมรุ่นเก่าที่ผมเชื่อมมันจะปิด อันนี้ปิดลักษณะปิดสนิทแล้วนะครับ แบบนี้ ติดแน่นแล้วนะครับ แต่ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวอลูมิเนียม ตัวลวดอลูมิเนียมรุ่นใหม่จะ <coughs> โทษทีครับ จะเป็นปุ่มอยู่นะครับ ก็คือมันยังไม่ละลายเข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เชื่อมย้ำไปอีกทีให้มันละลายเข้ากันนะครับ คือปัญหาของการเป็นจุดก็อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ครับ ชิ้นงานตัวช่องฟิตเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่มันจะ หลอมเข้ากันได้กับลวด แต่เราไปจิ้มลวด ซึ่งลวดมัน จุดหลอมละลายมันต่ำกว่าช่องฟิตเยอะเลยนะครับ มันก็เลย ละลายแล้วก็เป็นก้อนอยู่ตรงนั้นนะครับ ดังนั้นการเชื่อมที่ดีเราควรให้ ช่องฟิตเนี่ยใกล้ๆหลอมละลายนะครับ ไม่ใช่หลอมละลายเลยนะครับ ถ้าหลอมละลายเลยมันก็จะทะลุนะครับ ถ้าใกล้ๆหลอมละลายมันก็จิ้มลวดลงไปลวดมันก็ละลายเลยตามนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมบอกตามตรงเลย ผมยังไม่เคยทดลองใช้ลวดตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็ ต้องทำความร้อนรอบๆนะครับ ให้ช่องฟิต ใกล้ๆละลายนะครับ ให้ความร้อนมันได้ที่ให้ลวดมันประสานกันได้นะครับ แล้วก็จิ้มลงไปมันก็ เพราะตัวนี้มันจะง่ายมากเลยครับ จิ้มลงไปมันก็ละลายเลยนะครับ โอเค อันนี้ดูดีขึ้นนะครับ แต่ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่ามันจะมีฟักนะครับ ฟักของมันนี่จะ ออกดำๆมากเลยนะครับ มันไม่ค่อยสะอาดเหมือนฟักที่เราใช้ สักเท่าไหร่นะ แต่ก็น่าจะใช้ได้นะผมว่า นี้ผมทำการเจาะรูอีก2รูเพื่อ ทดสอบ ลวดแบบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า เริ่มชำนาญละ เมื่อกี้ตอนใหม่ๆเป็นจุดอยู่ยังไม่ชำนาญนะครับ ยังไม่ชำนาญ ก็แบบนี้แหละครับ ซ้อมมือไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชำนาญ เพราะว่าที่ผมมาซ้อมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผม มีงานรอในคลิปหน้านะครับ ที่ผมจะต้อง เชื่อมฟิตจริงๆนะครับ เชื่อมฟิตจริงๆ อันนี้ก็ฟิตจริงเหมือนกัน แต่ถอดออกมาลอง เชื่อมฟิตจริงๆ หมายถึงเชื่อมเครื่องให้ลูกค้าจริงๆนะครับ อันนี้ก็มาซ้อมมือก่อนนิดหน่อยนะครับ ซ้อมเราก็ลองได้ไฟแรงไฟอ่อนเราก็ลองได้มันทะลุไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าฟิตจริงทะลุก็พังนะครับ พอซ้อมจนคล่อง เนี่ยแบบนี้ดูเนียนขึ้นแล้วเห็นไหมครับ แบบนี้นี่สนิทแน่นอนครับแล้วก็ไม่ทะลุด้วยนะครับ ช่องฟิตนะครับดูดีขึ้นเยอะนะครับสองรอยสุดท้ายนี่ดูดีขึ้นเยอะนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ใช้ได้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวลวดแบบเก่านะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะติดลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็จะเป็นลวดแบบเก่าเหมือนกันผมเชื่อมก่อนหน้านี้นะครับ ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวงานจริงผมจะใช้ลวด ตัวใหม่นี่แหละครับลวดตัวเก่าผมจะไม่ใช้ละ เพราะว่ามันจะหลอมละลายยากนิดนึงเราจะให้ความร้อนสูง มันทำให้ฟิตเราทะลุได้ง่ายกว่านะครับ เนี่ยครับ2รูสุดท้ายที่เราเริ่มชำนาญแล้วมันก็จะเริ่มเนียนแล้วนะครับ เนี่ยแบบนี้แน่นแน่นอนครับแน่น ครับลองซื้อหามาใช้กันดูนะครับในไทยก็มีนะครับ เส้นละไม่กี่ตังเองครับไม่ถึง100นะครับ ลองดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ